แต่ก็ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางที่เรานำเสนอข่าวให้คุณผู้ชมรับทราบไปเท่านั้นนะคะ ที่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น แต่ว่าในพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกก็รับรู้ได้เช่นเดียวกันว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆรู้สึกเหมือนแผ่นดินมันไหว รู้สึกเหมือนบ้านหมุนเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพาคุณผู้ชมไปดูรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ ที่พัทยาค่ะชลบุรีนี่ไม่ใช่แค่คนไทยนะคะคุณแต่ว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย
ค่ะ
คือที่พัทยาเนี่ยเราก็จะเห็นกันว่ามันมีโรงแรมมีคอนโดมีอาคารสูงหลายแห่ง ซึ่ง เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ใช่ค่ะ
เวลามันสั่นไหวเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่เขาอยู่บนอาคารสูงตึกสูงต้องพากันหนีออกมานอกอาคารค่ะโดยเฉพาะคอนโดสูงสามสิบชั้นที่อยู่ย่านนาเกลือเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะพอมันเกิดแผ่นดินไหวแล้วรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนแบบนี้ก็เลยลงมาค่ะจากตึกแล้วก็มานั่งรวมกันอยู่ที่ลานหน้าอาคารนี่แหละเพื่อความปลอดภัยนะคะเช่นเดียวกันกับที่โรงพยาบาลก็ต้องมีการสั่งอพยพญาติผู้ป่วยออกมาจากอาคารกันทุกอาคารก็ตกอยู่ในความโกลาหลเพราะว่าผู้ป่วยค่ะคุณผู้ชมมีถังออกซิเจนติดมาด้วย
อืม อืม
แล้วบางทีหลายๆท่านเนี่ยก็เดินไม่สะดวก
นี่ต้องมาทางน้ำเกลือแบบเนี้ย
อ่า ต้องนั่งรถเข็นอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็เป็นผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู นะคะ
ค่ะ
โดยหลังจากที่มั่นใจแล้วว่าจะไม่มี after shock ตามมาเนี่ยก็ทำให้บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยญาติๆเนี่ยก็ทยอยกลับเข้าอาคารได้ตามปกตินะคะ อ้าวแต่มันยังไม่หมดแค่นั้นที่อุบลราชธานีเป็นพื้นที่ภาคอีสานแล้วค่ะที่โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีต้องอพยพผู้ป่วยและบุคลากรออกจากตึกสูงเก้าชั้นเหมือนกัน
อืม
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่าโครงสร้างตัวอาคารได้รับผลกระทบนะคะแล้วก็ไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่ะ ลงไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกันบ้างค่ะ รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยขนย้ายผู้ป่วย
สั้นมากไหมมาเดียว ผมบานต้องชั้นเดียวไม่แต่อยู่ที่จังหวัด
อพยพทุกคนออกมาจากอาคารกันก่อน อย่างเคราะห์ดีที่ไม่ได้มีรายงานผู้บาดเจ็บไม่มีทรัพย์สินอะไรเสียหาย แต่แน่นอนทุกคนแตกตื่นแล้วก็เพื่อความปลอดภัยออกมายังพื้นที่โล่งกันก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็เหมือนต้องทั้งเจ้าหน้าที่เองก็พยายามเราจะเห็นคลิปในโซเชียลเนอะทุกคนก็พยายามที่จะช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยจะเด็กหรือว่าผู้ชราผู้ที่มี
ค่ะ อืม
ถังออกซิเจนหรือว่ามีอะไรแบบนี้เพื่อให้แบบต้องปลอดภัยก่อนก่อนที่เจ้าหน้าที่จะออกมาจากโรงพยาบาลกันนะคะ
ค่ะ
สั้น
จอคอมสั้นเลยเหรอสั้นกี่นาทีได้
หมายที่โต๊ะข้อมไงอ่ะ ไม่ได้จับเวลาเลยน้องก็บอก น้องก็จะเป็นลมน้องก็บอกน้องจะเป็นลมซึ่งบอกว่าน้องเป็นอะไรบอกว่าตัวเองหนังแดงๆตอนพอตอนนี้นะรู้ว่าไว้แหน่ผัวจอคอมมันสั้นซึ่งก็เลยลุกขึ้นบอกหมอบอกคนไข้ว่าคนไข้ช่วย
อ่า อืม
คนที่อยู่ข้างนอกให้ลงบันไดลงมาคนข้างในก็คือมาทางนี้มันจะได้ไม่เบียดกันบอกมันก็หลาย
อืม ตอนนั้นเรารู้เลยว่าน่าจะแผ่นดินไหว
ไวแน่เพราะว่าสภาพมันมันไม่ใช่แล้วเพราะ ถ้าว่าเราเบียดว่ามันไอ้นี่จอคอมพิวเตอร์มันสั้น
อืมต้องบอกว่าที่โรงพยาบาลหลาย ๆ แห่งเมื่อวานนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะคะคุณผู้ชมอย่างที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็มีการประกาศออกมาเลยว่าปิดรับผู้ป่วยชั่วคราว
ค่ะ อืม
ต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นความโกลาหลที่โรงพยาบาลให้ได้ก่อน แล้วก็ยังมีรายงานว่าคุณแม่ใกล้คลอด
ก็คลอดเลยใช่ค่ะ
มาคลอดอยู่ริมถนนก็มีเหมือนกันนะคะเออเพราะว่าเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องอพยพออกมาจากตัวอาคารก่อน เพราะบางทีเราประเมินยากว่ามันจะเกิดถล่มอะไรตามมาไหม
ค่ะ
อย่างจินนี่เห็นคลิปนะ
ค่ะ
คุณหมอในห้องผ่าตัด
อืม
กำลังผ่าตัดอยู่เลย
ค่ะ
อยู่ๆเกิดสั่นไปหมดเลยนะคะ ในห้องเนี่ยคุณผู้ชมเราต้องประมาทไม่ได้เลยนะคะ กับเรื่องของภัยธรรมชาตินะ รวมถึงเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะรณรงค์กันนะคะ
ใช่ค่ะ
รวมพลังหยุดเผาค่ะ หยุดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อคนไทยหายใจได้เต็มปอดนะคะ
อะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ